ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Boonchoo Channel ครับผม พี่น้องครับ มื้อนี้มาแล้วเด้อ ผู้ใดกำลังหางัวเลี้ยงอยู่ของพลอยใสฟาร์มนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ก็เป็นคลิปประจำวันพฤหัสบดีที่ 4 นะครับพี่น้อง มีงัวมาใหม่มาฝากพี่ฝากน้องให้ได้เลือกได้ชมอีกคือเก่านะครับเนาะ กะมื้อนี้ก็สิเป็นแม่ลูกนะครับเด้อ ราคาเบาๆ แดงๆ งามๆ นี่แหละ ผู้ใดอยากได้ผู้ใดหาอยู่ก็มาเบิ่งเอาในคลิปนี้นะครับ พิกัดอยู่ที่บ้านเปือย ตำบลหนองโก อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องครับ เอา เพื่อบ่เสียเวลาครับ บุญชูสิพาพี่น้องนี่ไปทักทายกับทางจอยกันครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จอยมีมาใหม่มื้อนี้จักเบอร์ครับ
ค่ะ มื้อนี้มีแม่ลูกค่ะ แม่ท้อง
งัวสาว
จ้ะ แล้วก็งัวสาว แล้วก็อนาคตพ่อพันธุ์ค่ะ อยู่ข้างหลัง
ครับ ฝากเบอร์โทรนะครับ
ค่ะ 063-734-2326 ค่ะ เฟซบุ๊กอะเป็นพลอยใสฟาร์มค่ะ
ครับผม มื้อนี้ส่งฟรีจักโลครับ
เอาเป็นบ่เกิน 200 โลค่ะ
ประมาณ 200 โล
มื้อนี้เดี๋ยวเปิดเบาๆ ให้เลย
สิเปิดเบาๆ ให้
จ้า
เอาตัวแรกเอาตัวไหนครับ
เอาเป็นแม่ลูกค่ะ
เอาแม่ลูกก่อนนะครับพี่น้อง เป็นแม่ลูกตัวแม่เด้อครับเด้อ แดงดีทั้งแม่ทั้งลูก นี่แหละลูกเพิ่น ลูกจักเดือนแล้วลูกพ่อใดนี่
ได้ประมาณ 3 เดือนค่ะพี่ เป็นลูกช็อกโกแลตค่ะ
ลูกช็อกโกแลต 3 เดือนเด้อครับพี่น้องครับ นี่แหละ
แม่ก็อีกบ่โดนก็ได้ผสมอีกดอก
ก็เป็นงัวลูกแรกเนาะ
ค่ะ
แม่ท้องว่างอยู่ว่าซั่นพี่น้อง
สดๆ เลย
อีกบ่โดนก็สิได้ทับอยู่ว่าซั่นล่ะ แม่สูงเท่าใดจอยตัวนี้
น่าจะประมาณ 140 กว่าค่ะ
ใส่ 140 ได้เด้อครับพี่น้องครับ นี่แหละ แม่เพิ่นก็แดงดีแบบบ่ปานบ่ด่างคือกันนะครับเนาะ ใส่ 140 งัวลูกแรกนะครับพี่น้อง เออ เอา คู่นี้จอยเปิดเท่าไหร่
เปิดไว้ 28,500 ค่ะ
28,500 เด้อครับพี่น้องครับ ได้ลูกโตแม่แดงๆ เลยล่ะครับผม 28,500 งัวบ่ปานบ่ด่างนะครับเนาะ ขยับหน้าไปลูกไป นี่นะครับ เบิ่งเอาเป็นงัวโบดนะครับเด้อ นี่ นี่นะครับเด้อ ตำหนิบ่มีนะครับ
กินเก่งค่ะ เชื่อง เชื่องดี
กินเก่ง เชื่อง เชื่อง หูๆ นะครับเนาะ
หูดี
เออ หูดี ตำหนิบ่มีหยังดอกครับผม ครับผม นี่เบิ่งเอา เออ อย่าไปทางพุ้นเด้อลูก อย่าเบิ่งข้าง
จับให้นะ
ชัดๆ เอา ไปเลยพี่น้อง เอา ช่วยนางไรดากให้ มึงจะสิไว้ใส่สีให้นะครับเนาะ เออ นี่นะครับ เออ นี่เบิ่งท่าเดินท่าย่าง เอา ตำหนิบ่มีดอกครับผม นี่ ใจเบิ่งสีแม่คักๆ นะครับ นี่สีมันเป็นแดงจึ่งขึ่งเลยล่ะครับ บ่มีปานบ่มีด่างครับผม นี่แหละ 28,500 ต่อเอาส่งฟรีกะ 200 โลอยู่ดอกครับผม เบอร์แรก เบอร์ 2 ก็ตัวไหนครับ
ค่ะ เป็นสาวน้อยก่อนก็ได้ค่ะพี่
เอาสาวน้อยตัวใดตัว
จ้ะ
เดี๋ยวจั่งเมาแดงน่ะแม่นบ่
ค่ะ
เออ เมาแดงนี่เด้อครับพี่น้อง ตัวนี้นี่งัวจักเดือนแล้ว
ได้ประมาณ 6 เดือนค่ะพี่ 6 เดือนกว่าๆ
ประมาณ 6 เดือนกว่าๆ นะครับ เออ ประมาณ 6 เดือนกว่า ลูกพ่อใดครับนี่
ไอ้ตัวนี้เป็นลูกของอันดามันค่ะ
ลูกของอันดามัน อันดามัน ประมาณ 6 เดือนกว่าๆ สูงก็สิ 120 กว่าแล้วล่ะครับผม
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เออ นี่นะครับ เดี๋ยวเด้อ 6 เดือนกว่า ตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่
เปิดไว้ 15,500 ค่ะ
ตัวนี้ 15,500 เด้อครับพี่น้องครับ เอา 15,500 ใส่กะสิประมาณ 120 นี่แหละ ส่วนสูงนะครับพี่น้องครับ เอา เป็นงัวบด เดี๋ยวเด้อ ไม้กันสั่นผมก็บ่เที่ยงในมื้อนี้ อึบ <coughs> 15,500 นะครับ นี่ เอาหางใหญ่ๆ นี่แหละครับผมพี่น้อง เอาเลือกเอา เออ เอา 15,500 ตำหนิบ่มีเนาะ
บ่ค่ะ
ตำหนิบ่มีเด้อครับพี่น้องเด้อ สีแดงดีอยู่ดอกครับ เออ อ่ะ ตัวต่อไปเอาตัวนี้เนาะ
ค่ะ เอาเป็นนี่แหละค่ะ อนาคตพ่อพันธุ์น้อย
อนาคตพ่อพันธุ์ตัวนี้ตัวแดงดีเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
อ่ะ ตัวนี้ลูกพ่อใดจักเดือน
ตัวนี้เป็นลูกของโนเบิลค่ะ ได้ประมาณ 5 เดือนกว่า
โนเบิล 5 เดือนกว่าๆ สูงเท่าไหร่ครับจอย
น่าจะประมาณ 110 กว่าค่ะ
110 กว่าเด้อครับพี่น้อง ตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่
เปิดไว้ 15,500 ค่ะ
ตัวนี้ 15,500 เด้อครับพี่น้องครับ เอาลูกของโนเบิลนะครับเนาะ สีแดงดีเข้มดีนะครับ สีแดงดีเข้มดี ลูกของโนเบิล เออ เบิ่งด้านหน้านะครับ นี่ แดงจึ่งขึ่งแดงดี เอาเลือกเอา ผู้ใดมักแบบนี้หรือหาแบบนี้อยู่นะครับ นี่มาเอาเลย ตำหนิบ่มีหรอกครับ ลูกของโนเบิล เออ นี่นะครับ อ่ะ เบิ่งเอา พี่น้องมักตัวแม่หรือตัวผู้นะครับเนาะ เออ นี่ นี่นะครับ ตัวต่อไปเบอร์ที่ 4 ครับ จอยตัวใด
ค่ะ เป็นสาวคือกันค่ะ
เอาสาวนี่เนาะ
จ้า
ตัวนี้สาวสีได้บักขามเด้อพี่น้องครับ นี่ ตัวนี้ลูกพ่อได้อายุจักเดือน
เป็นลูกปีศาจแดงค่ะ ได้ประมาณ 7 เดือน 8 เดือนค่ะ
ลูกปีศาจแดง 7 ถึง 8 เดือน ส่วนสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
น่าจะประมาณ 125 บวกๆ ค่ะ
ประมาณ 125 บวกเด้อครับพี่น้องครับ จะออกสีบักตาลเด้อพี่น้องเด้อ สูง 125 บวกๆ อ่ะ ตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่
เปิด 17,500 ค่ะ
ตัวนี้ 17,500 เด้อครับพี่น้องครับ กะตัวใหญ่อยู่ดอก อ่ะ นี่ 17,500 นะครับ อ่ะ เบิ่งเอาหน้าตานะครับ นี่ อ่ะ ผู้ใดหางัวสาวมาเลือกเอาพี่น้องครับ สนุกเลือกไปอย่างไรอยู่นี่ นี่ 17,500 ได้ตัวใหญ่ๆ นี่แหละครับผม อ่ะ เอา เล็บไม่มีปัญหาหรอกครับ ตำหนิไม่มี นี่ 17,500 จอยฉีดวัคซีนให้หมดทุกตัวเลยดิเนาะ
แม่นค่ะ พวกบำรุงพยาธิกะเฮ็ดให้ค่ะ
ครับ บำรุงพยาธินี่เฮ็ดให้ ฉีดให้หมดแล้วล่ะพี่น้องครับ เอา มักตัวใดเลือกเอานะครับเนาะ เอา เล็บก็บ่มีปัญหาดอกพี่น้องครับ อ่ะ มาเลือกเอาเลย ชอบตัวไหนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวตัวต่อไปเป็นเบอร์ที่ 5 นะครับพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นงัวเทาโบดนะครับเนาะ ลูกพ่อใดครับจอย
เป็นลูกของโตโน่ค่ะ
ลูกโตโน่ น้องจักเดือนแล้ว
ได้ประมาณ 6 เดือนกว่าค่ะ 7 เดือน
ประมาณ 6 ถึง 7 เดือนนะครับพี่น้อง 6 ถึง 7 เดือน ส่วนสูงก็เท่าไหร่นี่
ก็ประมาณ 125
125 ได้นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่
ไอ้ตัวนี้เปิดไว้ 17,500 ค่ะ
ตัวนี้ก็ 17,500 เด้อพี่น้องครับ 17,500 ลูกของโตโน่นะครับเนาะ 17,500 นะครับ โบดเด้อพี่น้องครับ เป็นงัวเทาโบดนะครับ งัวเทาโบดงามๆ นี่แหละ 17,500 นี่ อ่ะ เบิ่งไกลๆ เลยล่ะครับผม 17,500 อ่ะ สีที่เบิ่งข้างเดียวแล้วเด้อครับพี่น้อง อ่ะ นี่ นี่ 17,500 ก็ตัวใหญ่อยู่ดอกครับ ตัวต่อไปตัวนี้ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้อง เทาโบด ตัวงัวขาวตัวนี้ก็เขาบ่เกิดนะครับผม ตัวนี้น้องจักเดือนแล้วครับจอย
ประมาณ 10 เดือนค่ะ
ประมาณ 10 เดือน ลูกพ่อใด
เป็นลูกโตโน่คือกันค่ะพี่
ลูกโตโน่คือกันนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้สูง 130 กว่าแล้วล่ะพี่น้อง นี่ จอยเปิดเท่าไหร่
เปิดไว้ 18,500 ค่ะ
ตัวนี้ 18,500 เด้อครับพี่น้องครับ ตัวนี้ 133 135 น่าจะได้นะครับเนาะ เออ นี่ 133 135 น่าจะได้นะครับ นี่ ดูเอาเลย อ่ะ ผู้ใดมักตัวใหญ่ๆ ก็มาเอานะครับ อ่ะ เล็บไม่มีปัญหานะครับ เราจะให้เบิ่งแผ่นหลังนะครับ ดูแผ่นหลัง อ่ะ อ่ะ เป็นงัวโบดนะครับ เอาหางใหญ่ๆ เดี๋ยวต่อไปก็สิเป็น
เอาเป็นแม่ท้องค่ะพี่
แม่ท้องอ่างๆ ใหญ่ๆ นี่แหละ จ้ะ พี่น้องครับ อ่างๆ ตัวนี้บักใหญ่เลยล่ะครับผม เอา อ่างๆ ใหญ่ๆ เดี๋ยวเด้อ
ตัวนี้ท้อง KF31 ค่ะ
KF31
ได้ 6 เดือนละ
ได้ 6 เดือน
จ้ะ
มื้อนี้กล้องบุญชูนี่เป็นสั้นๆ จักหน่อยนะพี่น้อง KF31 6 เดือน ลูกที่ใดครับจอย
เป็นน่าจะลูกสองค่ะ
น่าจะลูกที่สอง ส่วนสูงอยู่เท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้ก็น่าจะเบียดเบียด
140 บวกลบล่ะพี่น้องครับ
ค่ะ
เอา ตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่
เปิดไว้ 21,500 ค่ะ
ตัวนี้ 21,500 เด้อพี่น้อง
ค่ะแต่ว่าตัวนี้นี่ขอส่งบ่เกิน 150 โลเด้อพี่ เพราะว่าหนู
เปิดบ่สูง
แม่น
จ้ะ นี่เด้อครับพี่น้อง อ่างๆ ใหญ่ๆ นี่แหละ 21,500 ได้ตัวบักใหญ่เด้อครับเด้อ
ค่ะ
เป็นงัวหุ่นลูกหมูนะครับพี่น้อง อ่างๆ ลึกๆ นะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งทางหน้านะครับ นี่ ตัวใหญ่ๆ นี่แหละครับ เอา มาเลือกเอาผู้ใดมักงัวใหญ่ตัวนี้นะครับเนาะ หน้าดำแข้งขาดำนะครับ ตัวใหญ่ๆ อ่างๆ ส่งฟรี 150 กิโลนะครับ เอา อ่างใหญ่หุ่นย่างถึกเลยล่ะครับ เออ นี่ นมบ่ติ่งดอกพี่น้องครับ นี่เบื้องด้านขวา ดูมุมนี้นะครับ เออ อ่ะ ตัวต่อไปครับผม
ค่ะ
เอาพี่น้องครับ เหลืออีกสองตัวครับผม เอามื้อนี้กล้องสั้นๆ จักหน่อยเด้อครับพี่น้องครับ ไอ้ขาตั้งกล้องมันห่าง ไม้กันสั่นนี่ ไอ้จอย ตัวผู้ตัวนี้นี่งัวจักเดือนละครับ
เป็นลูกวีโก้ได้ประมาณจะเข้าปีอะค่ะพี่
ลูกวีโก้เด้อครับ ประมาณ 11 เดือนกว่า พี่น้องครับ ประมาณเจ็ด เท่าไหร่ก่อน
11 เดือนกว่า
11 เดือนกว่า
ค่ะ
สูงเท่าไหร่ตัวนี้
น่าจะประมาณร้อย เบียดเบียด 104 ได้ค่ะ
เกือบ 140 เด้อครับพี่น้อง สีออกสีดำแดงเลยล่ะครับผม อ้าว ตัวใหญ่ๆ นี่แหละครับ ผู้ใดหาไอ้อนาคตพ่อพันธุ์อยู่ ตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่นี่
เปิดไว้ 23,500 ค่ะ
อ่ะ 23,500 เด้อครับพี่น้องครับ 23,500 เดี๋ยวสิพาเบิ่งทางหน้านะครับพี่น้องครับ นี่ 23,500 เอาเลือกเอานะครับพี่น้องครับ นี่เบิ่งเล็บแข้งขาดีๆ ดอก ตัวอ่างตัวลึกใหญ่ดีเด้อครับพี่น้องครับ 23,500 อ่ะ ตัวนี้ส่งฟรี 200 โลเด้อครับเด้อ นี่เลือกเอาเลย นี่ ผู้ใดหาพ่อพันธุ์ตัวงามๆ อยู่นะครับเนาะ ราคาเบาๆ ให้นะครับ ก็เอาตัวนี้ไปนะครับพี่น้อง ไข่สองใบดำนะครับ ประเภทสีนี่เบิ้งข้างเดียวนี่แล้วเลยเด้อครับพี่น้องครับ สีแดงจุดสีดำนะครับเนาะ เอา ใครหาแบบนี้อยู่ก็มาเอาตัวนี้นะครับพี่น้อง ตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังพุ้น ตัวแดงดีคือกัน ตัวใหญ่คือกันครับ 23,500 เอา นี่ เลือกเอานะครับ ต่อไปก็สิมีอีกตัวหนึ่งนะครับ พี่น้องครับ ตัวนี้ก็
พ่อพันธุ์คือกันค่ะ
แดงดีคือกันนะครับพี่น้อง อนาคตพ่อพันธุ์ตัวใหญ่คือกันนี่ครับพี่น้องครับ ตัวนี้ก็สูงประมาณ 135 น่าจะได้ ตัวนี้งัวลูกพ่อใดครับจอย
ตัวนี้เป็นลูกของไอ้ VL โรโจค่ะพี่
VL โรโจ
ค่ะ ได้ประมาณ 11 เดือนกว่า
ประมาณ 11 เดือนกว่าเด้อพี่น้องครับ 11 เดือนกว่า VL โรโจ อ้าว ตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่นี่
เปิดไว้ 25,000 ค่ะ
ตัวนี้ 25,000 เด้อครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยากได้แดงๆ ตัวใหญ่ๆ ก็มาต่อเอาตัวนี้นะครับเนาะ สีดีเด้อครับ ตัวจริงๆ นี่ครับผม ไข่สองใบดำ เราสิพาเบิ่งไอ้ทางหน้านะครับเนาะ นี่ หูสั้นๆ นะครับ นี่ เบิ่งเล็บ นี่นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งขาเด้อครับพี่น้องครับ แข้งขานี่เหยียดดีๆ นะครับเด้อ ดูใกล้ๆ ไปเลยนะครับ นี่ แข้งขาเบิ่งเอา นี่แหละ ไข่สองใบดำ สีแดงบักอย่างคักเลยล่ะครับผม ไข่สองใบดำนะครับ สีด้านขวากะบ่ปานบ่ด่างดอกพี่น้องครับ สีแดงดีนะครับ เอา ผู้ใดหางัวไปเลี้ยงอยู่กับมาเอาครับพี่น้องครับ โดยเฉพาะแม่ลูกคู่แรกนะครับเนาะ เอา อ่ะ มักตัวใดมาเลือกเอาพี่น้องครับ พุ้น คู่แรกก็เป็นดาวที่ 28,000 นึงไหม นี่ กะมื้อนี้จอยก็น่าจะมีให้ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
ครับผม อ่ะ จังใดคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับ ขอสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ